เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรามาคุยกันดีๆมาคุยกันดีๆ ฟังออกไหมลุง
ไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอย ถอยถอย อย่านะอย่านะอย่าต้องใช้กำลังนะอย่านะ เรามากันดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยดิ เฮ้ยเฮ้ย
มันกาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันมันกลัวมีดดิมันกลัวมีด
มีดอาจารย์นะเนี่ยเรามาดีๆกันนะ
มันกลัวมีดมันกลัวมีดอาจารย์
เราไม่คิดจะมาทำร้ายมาคุยกัน ฟังภาษาไทยออกไหม ภาษากะเหรี่ยงฟังออกไหม
ไม่พูดอะไรเลย
เขาโยนแล้วนะ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาตามหาหมอผีนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ฝั่งพม่านะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางมาตั้งแต่เช้ามาถึงนี่ก็เกือบหกโมงนะครับก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเชนด้วยครับว่าหมอผีนี่นะครับเพราะมียายคนหนึ่งนะครับเล่าให้ผมฟังกับอาจารย์ดูนะครับบอกว่า ลูกสาวเขาโดนมนต์ดำนะครับว่าหมอผีเนี่ยมันเล่นมนต์ดำใส่หญิงสาวเนี่ยตอนเนี้ยเขานอนแล้วเจอเหมือนกับเจอผีนะครับนอนก็นอนไม่หลับนะครับกินก็กินไม่ได้ตอนเนี้ยโวยวายผมเห็นสภาพหญิงสาวคนนี้แล้วก็น่าสงสารมากเลยครับก็ยังไงก็เดี๋ยว รายละเอียดทีหนึ่งต้องให้อาจารย์ดูเล่านะครับเพราะที่มาเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมอาจารย์อาจารย์ดูก็เล่าให้ผมมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ
ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยครับผมคืนนี้คือว่าเป็นวันที่แบบโอกาสดีมากแล้วก็มันเป็นวันที่เสี่ยงต่อชีวิตเราทั้งสามท่านนะทุกคนเพราะเราเอาชีวิตแลกชีวิตเลยเพราะผม
ใช่ครับ
แม้ว่าชีวิตของเราเนี่ยถามว่าเรารักไหมใครๆก็รักชีวิตเนี่ยเราไม่กลัวไอ้สิ่งนี้เพราะเรามาทำความดีเนี่ยยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เจ้าที่จะทางเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าตาแผ่นดินเนี่ยเขาต้องมองเราเห็นแล้วก็เรามาทำสิ่งดีๆเราไม่ได้คิดจะมาทำร้ายสิ่งอื่นๆนะแล้วจะเล่าประวัติให้ฟังยายคนนี้คือว่าไม่ใช่ยังไม่ยายนะอายุประมาณสี่สิบกว่าเรียกว่าป้าก่อนแล้วกันลูกสาวเขาเป็นลูกสาวในหมู่บ้านเขาเป็นลูกสาวแบบว่าน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ยิ่งมากไม่สุงสิงกับใครเพราะเป็นคนสวยแล้วก็หมอผีเนี่ย มันคิดยังไงไปทำลูกสาวเขาแล้วก็เนี่ยลูกสาวเขาแบบทุกวันเนี่ยผอมแล้วก็ขอบลูกขอบตาผมไปเจอแล้วสงสารแล้วก็แม่เขาบอกตอนเมื่อก่อนเนี่ยลูกเขาเป็นสวยที่สุดพวกชายมา พูดได้คำเดียวมันล้อมจิบทุกวันแต่ว่าเขาไม่สนใจ อายุของเขาก็ยี่สิบต้นๆนะทุกคนผมก็ยังไม่ได้ทำอายุนะแล้วก็ในค่ำคืนนี้ที่พวกผมมากันเนี่ยคือว่ามาตามล่าไอ้หมอผีแบบว่าเล่นมนต์ดำหรือว่าเล่นของทำให้ยิงกลายเป็นคนคนบ้าหรือว่าเหมือนผีปอบหรือว่าเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะมาปรับคืนนี้นะทุกคนก่อนที่เราจะมาได้นะฝั่งนี้เราก็ต้องใช้เวลาตั้งแต่หกโมงเช้ามาถึงนี้ก็ประมาณเกือบถึงหกโมงเย็นนะทุกคนแล้วก็พอดีป้าเขาก็เลี้ยงข้าวเรากินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็กะว่าพรุ่งนี้เราจะ มาตามล่านะแต่ว่าป้าเขาลูกสาวของผมเห็นแล้วเห็นใจเขามาแบบ
น่าสงสารมาก
เขาเจอผมนี่แบบยกมือแทบ จะไหว้ผมผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์แล้วอาจารย์ผมคนที่สามกำลังรักษาอยู่แต่อาจารย์คนที่สามบอกผมว่าให้มาปรับไอ้หมอผีคนนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ ซึ่งจะมีตุ๊กตาเหมือนยางนะทุกคนเป็นรูปปั้นเขาบอกจะมีในหม้อไหหรือว่าหม้อสมัยก่อนทุกคนแล้วก็เขาเก็บไว้จะมีเข็มอยู่อันหนึ่งเขา ให้เราไปดึงออกให้ได้แล้วก็ไอ้ตุ๊กตานั้นคือว่า เราสามารถแล้วก็เหยียบย่ำทำลายให้หมดแล้วก็ แต่ว่าในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าเราจะไป
เจอหรือไม่เจอไม่รู้เหมือนกัน
และเรา เจอไม่เจอไม่รู้แต่ว่าเราต้องไปเจรจาคุยกับเขาให้ดีก่อน
ใช่ครับ
เพราะ เราบอกว่าเดินทางที่ผิดคือว่าจะผิดถ้าเดินทางที่ถูกก็จะถูก
ใช่
แต่ในเมื่อหมอผีเนี่ยที่จริงอ่ะ อาจารย์ผมเล่าให้ฟังนะครับเป็นคนดีนะเขาเรียนรู้วิชามาเนี่ยรุ่นเดียวกันอาจารย์ของผมนะเรียนรู้ด้วยกันในถ้ำแห่งหนึ่งแต่ผมจะไม่เล่าให้ฟังนะเอาแค่นี้ดีกว่าเขาเดินทางผิดก็ปล่อยเขาไปแต่อาจารย์ของผมคือว่าเขามั่นใจผมผมก็ หนุ่มอยู่อย่างแน่นอยู่แล้วก็มั่นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มั่นใจครูบาอาจารย์แล้วก็สิ่งแล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ ให้แบบว่าของดีกับผมแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งสิบท่านแต่ว่าคนที่สิบตอนนี้รักษาอยู่ราชบุรีทุกคนเอาอันนี้เดี๋ยวไม่เสียเวลาเราไปกันดีกว่า
ยังมีน้องหลงอีกท่านหนึ่งครับนี่นะครับลืมแนะนำนะ
เออ ขาดไม่ได้ทุกคน
นี่นะครับ
เออสวัสดีครับผม
ก็ในวันนี้นะครับน้องหลงก็จะมาร่วมพิสูจน์กับพวกผมนะครับก็ยังไงถ้าไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวพวกผมทั้งสามคนจะไปกันเลยนะไปตามหาหมอผี
ใช่
อืม
กันเลยไปเลยนะครับ
ไป เอาละครับทุกคนเราต้องตามหาก่อนนะผมไม่รู้ว่า มันเป็นทางเขาบอกว่ามันเป็นทางสี่สี่แท่งนะทุกคนไม่รู้ว่าสี่แท่งแต่ว่าตอนนี้เรามาได้สักพักหนึ่งละ
นี่นี่นี่เส้นหนึ่ง
แต่นี้
เส้นหนึ่งจันดู
อ๋อมันเป็นทาง
สามแพร่ง
แยกอย่างนี้นี่วะ
สามแยกสามแยก
สามแยกไม่ใช่สี่แยก
นี่
แยกนู่นส่งด้วย แยกนะแล้วก็นี่ไง นี่แล้วก็นี่แยกด้วย
เฮ้ย แยกเยอะเว้ย
เราจะ
เฮ้ยเลือดไหลไปข้างใน
เราจะไปถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกว่าสองแยกเดี๋ยวสองแยก
เดินขึ้นไปปะ
บาร์เขาบอกว่าอีกสองทาง
อ๋อใช่สี่แยกพี่เนี่ย
สี่แยกอ๋อเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่นี่
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเขาบอกทางซ้ายมือ
สี่แยก
ระวังตัวด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าอาจารย์คนนี้อาจจะ ของ ถ้าเป็นกับผู้กระถาเราจะไม่กลัวกลัวว่าเขาจะมีพวกอาวุธหรือว่าพวกปืนหรือเปล่า
ใช่
ฝั่งพม่านี่ ส่วนมากที่นี่มันเป็นทางของพวกท่านก็ลักเลี่ยงนะการเดินผ่าน เสียงเหมือนพระสวดมนต์นะ
ใช่
ใช่ไหมปิดไฟฟังดิ
เสียงเสียงเสียงฟัง
เหมือนเสียงดนตรีสมัยก่อน
ใช่หรือว่าไอ้หมอผีมันอยู่แถวนี้วะมันเล่นวิชาคมวะ
ไม่รู้ว่าเรามาดีๆเรามาคุยกับเขาดีๆ มันมีแอ่งอะไรวะ
มีแอ่งอะไรวะ จะดูมีน้ำอะไรนะ
แอ่งวะ ที่อยู่วะ มันไม่มันคุยดู มัน
นี่เนี่ยทางที่เขาเดินสัญจรกันนะ ชาวบ้านเดิน เดินระวังด้วยนะแถวนี้มันอยู่ฝั่งพม่าด้วย
รู้สึกว่าขนลุกลุกหรอ
ลมก็เย็นมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปไป ไปเราลงมาไม่ต้องกลัว
ต้นไม้มันดิ้นเองนะ
ดินดูเลยนะครับ ไม่มีลมสักนิดเลยนะครับต้นไม้ดิ้นได้ไงเนี่ย
เรามาคุยอาจารย์ครับ ฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องนะทุกคน เราก็ฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่ถ้าเราดึงมีดอย่างนี้ ข้างไหนวะ
ป้าเขาบอกเดินขึ้นมาแถวๆนี้แหละ เป็นแค่ข่าว
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้จงเปิดป่าหรือว่าจงเปิด ที่ที่ คนไร้มาอยู่หรือว่าไอ้หมอผีที่มาอยู่จงเปิดป่าให้เพราะผมได้เห็นด้วยเพราะผมไม่ได้คิดจะมาทำร้ายแค่ เรามา
เฮ้ยเสียงอะไรทักวะแป๊บนึง
เรามาคุยกับเขาดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเราทั้งสามคนด้วยในค่ำคืนนี้ เราไม่ได้คิดมาลบหลู่ในสิ่งใดๆนะ แค่เรามาคุยกับเขานะ
เสียงอะไรทางฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวดิ
ได้ยินไหม
หัวมันชี้ฟังนะ
ลงล่าง ขึ้นบน
ฝั่งนี้นะ ดูระวังกันด้วยนะ
ลมเริ่มพัดมาได้ไงทุกคน
ลมแรงด้วย
แรงเลย
ระวังนะ
ไม่กลัวมากาจันลุงอย่าไปกลัว สิ่งที่มองไม่เห็น เราคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราคิดแค่ว่า เรามาหามาช่วยเหลือคุณก่อนแล้วกัน
เฮ้ยใครวะ
จะไม่รู้
เฮ้ยอาจารย์ดูใครนะ ใช่ปะ
ใครวะนั่น เฮ้ย ขึ้นมาผูกหัวเฮ้ย
ใช่ปะใช่หมอผีนะปะไปไปใกล้ๆดู
เสื้อ
ไปดู ใช่ไหม
ฟังให้ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ว่ามันคือใคร
นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน
เฮ้ยมันพูดหรือเปล่า
เฮ้ย
มันคานมองเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมคน เขาคุยภาษาอะไรวะ
ว่าแล้วพี่
ผมเป็นคนไทยครับ
เฮ้ย
ไม่
ดูดูนี่ครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน น่าจะเป็นหมอผีคนนี้นะอาจารย์ดูใช่ไหม
ไม่รู้ต้องไปดูให้แน่ใจดิพี่
เดี๋ยวไปกล้อง
ลงระวัง เฮ้ย
เรามาดี แล้วตัวเนาะเรามาดี คนนี้ใช่ไหม เราต้องกินนี่ก่อนต้องคุยกับเขาดีอีกขายด้วย
ใช่หรอไม่รู้
เขายังหนุ่มอยู่เลย
ยังนุ่มอยู่ เนี่ยที่อาจารย์บอก เขาน่าจะกินพอยลาสมุนไพรอะไรที่ยัง
ใช่
ปิดไฟส่งหน้าเขาเขาอาจจะโมโห เราจะไปคุยกับเขาดีๆ มีอะไร เรามาดี
เฮ้ย
นะทุกคนในเมื่อขยนเราก็ เรามาคุยดีๆ มาคุยกันดีๆ คนเราจะไม่เปิดไฟนะส่งหน้าเขาขอจากเครื่องหรือว่าโมโหนะ เองอ่ะเดินทางที่ผิดแล้วรู้เปล่าเองต้องตามต้องทำให้ดี เดินทางผิด ลองเหรออยากลองของใช่ไหม ให้เขาตามหาดูเขาตามหาอะไรดู ดูดู ทุกคน
เขาหาอะไรของเขา
ไม่รู้เขาต้องมีของดีหรือว่ามีปืนหรือเปล่า
ขวาเลย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดึงอะไรขึ้นมาในตัววะ
เฮ้ย
เฮ้ย ถอยไว้ถอยไว้ อยู่นิ่งอยู่นิ่งปิดไฟปิดไฟปิดไฟให้หมดเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
ก็มาชี้นะ ทุกคนยังกลับมาชี้มาฝากไว้ก่อนนะ เรายังไม่รู้เลย บางไปไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหน
ดูมันเดินไปนานแล้วดูมันเดินไปแล้ว
เขาเดินไปในทางสี่แท่งใช่ปะ
ไปไปดูไป
ทางไหนวะ
ดู
มันหลอกล่อเราหรือเปล่า
ดูของเขาสิ เมื่อกี้มันเหมือนมันดึงอะไรไปสักอย่าง
มันถึงอะไรตรงเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมหมูวังใบไม้คว่ำอีกเนาะ เฮ้ย
มันเหมือนเหมือนมันหาทางหนีอยู่นะ ใช่ไหม
มาปิดตาของเราหรือเปล่า
หรือมันจะให้เราอยู่ในวนเวียนตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปไหนแล้ว
อุ้ยมันอยู่กับต้นอุ้ย หายากนะเนี่ย ดูที่ที่มาพันต้นไม้เนี่ย เขาบอกว่ากี่ชั้นเนี่ย
สวยด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้น
ลากถวันด้วยถวันอะไรไม่รู้
วันที่พันไม้หกชั้นนี่หายากนะเนี่ยทุกคน
มันศักดิ์สิทธิ์นะพี่
ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ดูละดูดูมีกี่เส้นเนี่ยจะดูหน้าให้พี่ซี
แล้ว
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบเอ็ดสองสิบสามเส้นว่ะ ดูดิ
แล้วขึ้นไปเป็นขบวนเส้นเดียวกันด้วยเส้นเดียว
เส้นเดียวกัน เป็นเจ็ดขั้นว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเองรู้ ไม่เป็นไรเราไม่สนใจไม่สนใจ เป็นถอยดิ เดี๋ยวมันมีอะไรตามหลังมาเร็ว เดี๋ยวดิ ผมพูดลมพัน
มันหายไปไหนวะอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง
เสียงเสียง นู่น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 
นู่นนู่นนู่น
เรามาดีๆเรามาคุยกัน เฮ้ยทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่หว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยมันหลอกล่อเรามา
เฮ้ย
จะถ่ายอะไร เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจาน
ไป
ทำอะไรนี้ มันเดินเข้าไป ไม่ใช่กระถา อย่าเข้าไปเด็ดขาด อย่าเข้าไปถอย มาใช้คาถามนต์ดำอะไรสักอย่าง ความรู้สึก
มันหลอกล่อให้เราเข้าไปหามันเลย
อย่าเข้าเราจะไม่เดินขึ้นถอย ถอยถอยอย่าไปเดิน ถอยถอย ถอยถอย เราต้องเดิน
มัน
ทางที่เรามาเมื่อกี้
มันเหมือนจะหลอกล่อให้เรา
นี่นี่
หลง
อย่าไป
หลงป่าดิ ทำน้ำนี่ไว้ยัง
ช่วยจับเลยนะโหลูกศรชี้กลับมาเนี่ยอะไรอาจารย์อย่างนี้
มันมันวนเวียนอยู่ตรงที่มันนั่นแหละ
เข้ามาทีไรลมแรงร้อนเลยว่ะ
ใช่
มันแปลกๆ
เฮ้ยไม่ไม่
มีอะไรมาคุยกัน
มันชี้หน้า
มันชี้หน้าอย่างดีเลยอะ
ให้มันชี้ มีอะไรคุยกัน เดี๋ยว อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปคุยกับเขาดีๆดีวะ เราจะไปคุยกับเขาดีๆ รออยู่นี่นะ
มันดังแล้วอาจารย์ดุมันดังแล้ว
เราจะคุยกับเขาอยู่นี่ ผมมาดีครับ นี่ ผู้หญิง ที่นั้นจะมาขอให้อาจารย์ แก้ให้เขา ผู้หญิงผู้หญิงสวย ผู้หญิง อย่ามาใกล้บอกได้อย่ามาใกล้มันตื่นตัวมันเริ่มลุกขึ้นแล้ว บอกอย่ามาใกล้ ผู้หญิง เรามาคุยกันดีๆผู้หญิงผู้หญิง เขาฟังไม่ออก ต้องทำไงดีวะผู้หญิง
อืม
โบมึง
ปอมึงปอมึงผู้หรือแม่ ทุกคนเขาพูดอะไรก็ฟังไม่ออกต่างคนต่างฟังไม่ออกเหมือนกับคนต่างคนต่าง
หนอกเว้พี่หนอกเว้บอกมันหนอกเว้
บ้า นอกแว่เนี่ยสัญญานอกแว่
อ๋อมันรู้เห็นไหมมันมันรู้มันรู้เป็นผู้หญิงดิ มันรู้
นอกแว่นอกแว่ เลื่อนนะตะมุงนะตะมุงเมื่อดับลึกท่อ
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวเขา
ฮะ
เขาบอกไม่เกี่ยวเขา
ไม่เกี่ยวไม่ได้คนนี้แหละอาจารย์ไอ้คนนี้แหละอาจารย์คนที่สามบอกมาเสร็จแล้วดูคนนี้แหละ เขาบอกเนี่ย
เอ๊ะแล้วนั่นเลยมาหนอกเว้เนี่ยมีก็
นั่นไงมันรู้นะใช่
มันรู้ใช่
นะ เรามาคุยกันดีๆมาช่วย เรามาช่วย เราไม่ได้เอาอะไรมา คนผมก็เริ่มจะหมดความอดทนกับเขานะ แต่เสียงข้างหลังมาเฮ้ยส่งดูดิ
ลมก็แรงด้วยช่วงนี้
แต่กลัวแบบเขาจะไม่ปล่อยนะ
ต้องปล่อยต้องปล่อย มีอะไรคุยกันดีๆ เราก็เป็นอาจารย์ต่างคนต่างเป็นอาจารย์ เองเดินทางให้ถูก ถ้าเดินทางถูกมันก็จะดีเดินทางผิดมันก็จะเลว เขาใช้คาถาอะไรไม่รู้นะทุกคนให้กับชายปะ เราเดินทางที่ถูกนะ แค่มาเตือนไม่ได้มาทำร้าย ไม่รู้ว่าเองจะฟังออกหรือเปล่า เรามาคุยกันดีๆทุกคนเขาน่าจะ รู้แล้วนะ เดี๋ยวผมฝังมีดลงไปเนี่ย เขาน่าจะรู้เราไม่คิดจะมาทำร้ายเขาโดยตรงนะ เรามาดีๆไม่คิดจะมาทำร้าย มีอะไรคุยกัน ดูทุกคน
ดูมันใช้คาถาอะไรไม่รู้
เขาตบปากตัวเองดูดูดิทุกคนเขาน่าจะทำอะไรผิดแล้วเขาน่าจะสำนึกถูกเลยนะดู ผมไม่รู้ว่าสำนึกได้หรือเปล่า ดู
มันก็กำลังทำให้ตัวเองตื่นอยู่
เรามา เรามาดีนะ ตอนนี้เราจะเรามาดีเราไม่คิดจะมาทำร้ายเองเข้าใจไหม รู้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เขาอาจจะไม่พอใจนะทุกคน อย่าลองข้องเหรอ เรามาดีนะ มันคืออะไรวะ
เออก้อนหินก้อนหิน
เฮ้ย คน
เฮ้ย
มันใช้วิชา
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย สัตว์มาดีด้วยไอ้หมอผี เอาละดิ
ไปไปไปลง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ส่งมาดิ เรามาคุยกับเขาดีๆ
ไปไหน
ไปไหนฮะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ฮะ
ขึ้นทางไหนแล้วไปทางไหนแล้ว
เรามาคุยกันดีๆ ในเมื่อคุยกันดีๆไม่ได้ก็ มาดีกว่า
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
ในเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม ฟังภาษาเราไม่ออกแล้วก็ฟังภาษาเขาไม่ออก
ดูดีๆดูรอบๆไปไหนวะ
ตำลาแม่งเลย
เฮ้ย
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 มา
ระวังเพื่อเขาแอบเสียง
กลัวได้กลัวเขาจะมีปืนหรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ดูให้ทั่วเลย แล้วก็พระจันทร์คืนนี้ก็เต็มใจให้ไอ้หมอผีเหลือเกินนะ
เต็มดวงเลยนะ ไปหลบไหนไม่รู้ น่าจะหลบไปแล้วล่ะ
อย่างนี้
เดินทางกลับก่อนดีกว่า
ใช้วิชาเปิดปากกัน
หาทางกลับได้ไม่รู้เนี่ย
เขาทำได้ แล้วมันเสียงเหมือนกับคน ส่วนมนต์
คนตีระนาดเหมือนสมัยก่อนเลยเนี่ย
เสียงเหมือนอะไรอื้ออ้า ทุกคน ผมว่าไอ้หมอผีคนนี้อาจจะปล่อยผู้หญิงคนนั้นยากนะ
ใช่
ตอนนี้ผมต้องการไอ้หม้อไห่ของเขาอยู่หม้อเดียว ที่มันมีการลูกป้านหรือว่ามันเป็น
มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละตรงเนี้ยตอนเนี้ย
เครื่อง เนี่ยเราตามหาไม่เจอหรือว่ามันอยู่ในปวกนั้นหรือเปล่าเราจะไม่ขุดอ่ะ
ใช่
แล้วเราแบบของขึ้น ทุกวันหนึ่ง ถ้าแบบมันไม่นั้น
เดี๋ยวคืนนี้
จริงๆ
เรามาถามเขาอย่างนี้นะเขาน่าจะรู้ตัวแล้วก็เขาน่าจะ เริ่มจะสาวลงนิดๆหน่อยๆเริ่มจะกลัวพวกเราแล้วนะเขาน่าเหนือฟ้าต้องมีฟ้าทุกคนในเมื่อเจอสิ่งอย่างนี้แล้วเขาน่าจะ เริ่มจะกลัวเราแล้วนะเราต้องมากวนบ่อยๆแล้วก็ต้องมาตามล่าบ่อยๆถึงกับ วันใดวันหนึ่งถ้าเราจับได้เราจะไม่คิดปัดคอแล้วนะทุกคน ช่วงที่แล้วผมเคยค่ายหมอผีมาแล้ว
ใช่พี่
แล้วแบบว่าวนกลับมาตามสนองทุกวันนี้คือว่า เกี่ยวกับนอนไม่หลับภาพปิดตาตลอดทุกคนผมนอนแล้ว
ต้อง ใช่ ต้องเจออะไรร้ายๆมา
เห็นแต่ปัดคอเขานะทุกวันนี้ผมไปทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เขาบอกว่าฆ่าคนคนหนึ่งแบบว่า อย่างกับปิดตา พูดได้คำเดียวเจ็ดปีอะถึงกับมันจะหายจากสมองนะ เอานี้หาทางออกก่อน
หาทางออกก่อน
เนี่ย นี่ นี่ อุ้ยครับ เจอมีคนเดิน
ใช่ ใช่คนปะ
ต้องการมีลุงขาวๆมันเรียกเราให้กลับไป ลุงผมขาว
ทางกลับอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราต้องลองเดินลงไป
ทางนี้เปล่าทางไหนเนี่ย
ไม่เราต้องลองเสี่ยงลงเดินไปก่อน
ที่เรามาเมื่อกี้ก็ตรงนี้เลยด้วยจำได้อยู่ไม้ต้นเนี้ย
อืม
ไม้ต้นนี้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ พยายามตั้งสติที่แค่เขา หมอที่เนี่ยมันจะบังตาเราไม่ได้
นี่นี่นี่ทางขึ้น
ไหนทางขึ้นตรงไหน ใช่ไหม เออนี่นี่เออจำได้แล้วจำได้แล้ว
ใช่พี่ เนี่ยไม้ไม้ต้นนี้
ใช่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  เฮ้ย
ได้ยินเสียงยัง
ทางกะเหรี่ยง เกิดสงครามหรือมั้งเนี่ย
ใช่
ทุกคน
ต้องรีบถอยก่อนดีกว่าจันดู ถ้าเกิดสงครามนี้
ตอนนี้น่าจะเกิดสงครามหรือว่าเพราะทหารกะเหรี่ยงกำลังขี่วิบากมาอยู่อะ
เราต้องกลับไปดูไอ้นั่นกันนะหมู่บ้านเราอะ บ้าน
หมู่บ้านอยู่อีกวัดหนึ่ง
ไป ปิดกล้องปิดกล้อง
ที่สูง
เดี๋ยวรีบปิดกล้อง ก็สวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ อาจารย์ดุคนล่าท้าผีแล้วก็เชนคนหลังข่าวแล้วก็น้องหลงด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
ในค่ำคืนนี้เรามาตามหาหมอผีนั้นเจอแล้วแต่ว่า คุยภาษากันไม่รู้เรื่องนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาฝั่งกันเลียงทุกคนเสียงรถวิบากวิ่งอย่างนี้น่าจะเป็นท่านกันเลียงน่าจะเกิดกันยิงอีกแล้วนะน่าจะเกิดแล้วล่ะผมรู้สึกนะ
เสียงรถ วิ่ง
แล้ว ก่อนที่ผมจะมานี่จะมีท่านกะเหรี่ยงบอกว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเสียงรถอย่างนู้นอย่างนี้เสียงกระสุนอย่างนู้นอย่างนี้ก็รีบให้กลับมาด่วนหรือว่าถ้าเสียงรถวิ่งผ่านเนี้ยคือว่าเกิดสงครามอีกทีหนึ่ง ในชายแดนฝั่งนู้นนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ไอ้หมอผีนี่ผมเก็บไว้ที่หลังก่อนต้องรีบกลับไปดูหมู่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าปลอดภัยกันหรือเปล่านะทุกคนผมก็เป็นห่วงนะ
ใช่
อันดับแรกคือเป็นห่วงชีวิตชาวบ้านแล้วก็ชีวิตของเราทั้งสามท่านมาไกลเหมือนกัน แล้วคืนนี้เราต้องกลับไปนอนนู้นไม่รู้ว่าจะกล้านอนหรือเปล่าถ้าไม่กล้านอนก็
ต้องเดินทางกลับ
ผมก็ต้องเดินทางกลับคืนนี้ต้องตีกลับไปเลยนะเพราะว่าเกิดสงครามเนี้ย ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางครั้งเนี่ยชาวบ้านตรงเนี้ยคือหนีตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองมาเสร็จเลยนะแค่ลูกเนี่ยเปเนี่ยอุ้มแทบไม่ทันนะทุกคนเอาอันนี้ในค่ำคืนนี้เราก็ต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนก่อนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแต่หมอผีคนนี้ ไม่ต้องกลัวเราทำสิ่งดี เราต้องได้ดีแน่เราต้องปราบเขาให้ได้
ใช่
แต่ตอนนี้เรามาแค่เตือนสติเขาก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะพิจารณาดูเขาจะ รู้ตัวหรือว่าอะไรหรือเปล่าเราพิจารณาดูให้เขากลายเป็นคนดีก่อนนะถ้าเดินทางผิดก็จะผิดตลอดชีวิตถ้าเดินทางที่ถูกก็จะถูกตลอดชีวิตแต่อาจารย์ของผมบอกว่าคนนี้คือไปเรียนวิชาเดียวกันกับเขาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในป่าอาถรรพ์แล้วก็เป็นถ้ำแห่งที่แบบว่า เครื่องบิน บินผ่านแล้วก็ตกเลยนะทุกคนสมัยตอนผมเด็กๆผมไม่รู้ เครื่องบินของประเทศไทยนี่แหละทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันจะจำได้กันหรือเปล่าบินผ่านแล้วก็ตกบินผ่านแล้วก็ตกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะเล่าที่ประวัตินั้นถูกหรือเปล่าแต่ว่าอาจารย์ของผมเคยเล่าให้ฟังเพราะเขาไปเรียนวิชาจากถ้ำแห่งหนึ่งคือว่า ป่าอาถรรพ์หรือว่าที่ศักดิ์สิทธิ์ของฝั่งพม่าเอานี้ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ไอซีทุกคนก่อน สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ